สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อโค้ทผ้าบางนะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกาหลีล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะแปดสิบกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าอ่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะหกสิบสามบาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นหมวดโค้ทผ้าบาง
ค่ะ
เป็นแบบว่าถือว่าไม่ได้บางมากถือว่าไม่ได้หนาเลยนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆใส่ได้ทุกฤดูนะลูกค้าจ๋าแฟชั่นเป็นแฟชั่นโค้ทผ้าบางก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ ใช
นะค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อโค้ทผ้าบางของเรา ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ คละไซส์อยู่ในนี้เลยอุ้ยสวยอ่ะพี่แอ๋ว
ได้เลยอ่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
หกสิบสามบาทค่ะ
หกสิบสามบาท ลูกค้าจ๋าได้สวยๆยั่วๆแบบนี้คุณภาพเกรด A ไปเลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนะมีเป็นทั้งทรงตรงมีเป็นคล้ายๆกับทรงเดรสนะคะลูกค้าจ๋าคือเอาง่ายๆสามารถใส่ตัวเดียวจบได้เลยหรือจะใส่กับเลกกิ้งด้านในก็ได้หรือจะใส่เป็นเสื้อคลุมอีกทีหนึ่งก็ได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มนะแล้วก็มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะอยู่จังหวัดไหนไปตำบลอะไรไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่เรารู้อย่างเดียวว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวในราคา
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้คุณภาพเกรด A ด้วย
ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการหกสิบสามบาทจะโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่มียอดสะสมแต่ต้นเดือนค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คได้เลยนะอ่ะสามารถอ่ะใช้สิทธิ์ สองหมื่น ลด หนึ่งพัน ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะ ลูกค้าจ๋าปิดยอดรับส่วนลดนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็สำหรับสมาชิกบาร์กนะคะ สินค้าที่จัดโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ สนใจหมวดไหน ลูกค้าจ๋าอย่าลืมซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีขาวเรื่องไซส์ก็ขาวค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตนะคะมีทุกโทนสีเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครีมขาวชมพูแดงส้มเขียวมีมาหมดแล้วก็แบบว่าเป็นแฟชั่นมาด้วยเป็นโค้ทเข็มขัดลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆโอ้เป็นโค้ทผ้าบาง
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
เริ่มจะไปเข็มขัดแล้วล่าสุด
ก็มีเข็มขัดจริงๆ
เอาเป็นมีเข็มมีเข็มขัดด้วยเป็นโค้ทผ้าบางด้วยใส่เป็นกระโปรงแบบนี้ตัวเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะหรือว่าจะใส่เป็นแบบว่าเป็นตัวสั้นๆแบบนี้ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
แต่ยังเป็นโค้ทผ้าบางลูกค้าจ๋าไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนเด้อ
ค่ะ
ต้องขายช่วงนี้นะยิ่งเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นผู้หญิงได้ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกกลุ่มนะเอาไว้ทำงานใส่ไปแบบว่าใส่ทำงานก็ได้
ได้ค่ะ
ใส่เป็นแฟชั่นก็ได้
ได้ค่ะ
ใส่เป็นกันแดดกันลมกันหนาวก็ดี
ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าช่วงใกล้ปีใหม่แล้วลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปค้าร้านเอาไปเสริมได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรดเอของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะกระดุมแตกเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะมีบ้างแต่เรารู้อย่างเดียวว่าใหม่จริง
ใหม่ค่ะ
ใหม่เลยสะอาดมากค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้บางตัวนะแทบจะไม่ต้องซักเลยนะลูกค้าจ๋าสามารถเลี่ยนๆแล้วก็ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแจ้งลูกค้านิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเกรด A ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านอาจจะเน้นเป็นที่แบรนด์ลูกค้าบางท่านอาจจะเน้นเป็นที่คุณภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะอาจจะมีเป็นบางประเภทบางหมวดให้ลูกค้าดูก่อนคร่าวๆนะลูกค้าจ๋ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนก็ได้หรือนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าจ๋าเราสามารถจะส่งสินค้าให้ได้ทุกจังหวัดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเหนือตกออกใต้นะคะเราสามารถจะส่งได้นะคะใช้เป็นขนส่งเอกชนนะคะลูกค้าจ๋าระยะเวลาในการจัดส่งก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วันขึ้นอยู่กับเขตของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะบางพื้นที่อาจจะเป็นแบบว่านัดรับก็มี
ค่ะ
นะคะบางจังหวัดอาจจะเป็นจ่ายค่าขนส่งต้นทางก็มี
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเดือนหน้าของเราลูกค้าจ๋าช่วงนี้ยังพอมีเวลานะ
ค่ะ
สามารถเอาสต็อกที่อยู่ในโกดังค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นบ้านได้หรือว่าต้องรีบสั่งค่ะ
ค่ะ
อ่าต้องรีบเก็บสต็อกไว้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าปีใหม่ของเราคืออันนี้เป็นทุกปีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางขนส่งนี่บางขนส่งอาจจะเป็นปิดรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ค่ะ
เพราะว่าช่วงปีใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งเนาะถ้าลูกค้าแบบว่าสั่งกับเราประจำคืออ่าบริษัทบัคของเราปิดแค่สองวันก็จริงวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งแต่ว่าขนส่งเราไม่ได้กระจาย
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้จะส่งไปที่ขนส่งเพราะว่าขนส่งบางขนส่งอาจจะเป็นปิดลับนะคะนะคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเปิดไล่เลี่ยกับบริษัทเราเลย
ค่ะ
น่าจะเปิดวันที่สาม ไม่สองก็สามเลยทันทีสำหรับเรื่องของขนส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะใกล้สิ้นเดือนแล้วใกล้สิ้นปีแล้วลูกค้าจ๋าวันหยุดยาวค่ะปีใหม่นี้ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดเตรียมความพร้อมไว้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อสินค้าเข้าไปซักรีดไว้รอได้นะคะลูกค้าจ๋าเหมือนอย่างที่แผวแจ้งว่าขนส่งนะคะเขาจะเริ่มอาจทยอยหยุดกันนะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะลูกค้าจ๋าระยะเวลาช่วงนี้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะคะบัคจะได้รีบกระจายสินค้าให้ลูกค้าให้ได้ทันนะคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋า เอฟ หมวดนี้ไปก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อโค้ทผ้าบางนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋าแล้วก็มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าจ๋าไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยความสวยเราไม่ได้ยอมแพ้ค่ะลูกค้าจ๋าบอกได้เลยแล้วก็คุณภาพเกรด
ใช่ค่ะ
A ด้วย
ค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะแล้วก็ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าหยิบไปไม่มีแน่นอนนะลูกค้าจ๋าไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหน
ค่ะ
หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเป็นเสื้อโค้ทผ้าบางมีทั้งตัวสั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
มีเป็นทั้งตัวยาวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ตัวเดียวครบจบเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัว คุณภาพเกรด A ผ้าใหม่สะอาด ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยลูกค้าสามารถแบบว่าไปวางขายได้เลย ไปแขวนขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือบางตัวนะคะ ลูกค้าอ่ามีเปื้อนดำลูกค้าอาจจะซักรีดนะคะทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่แต่อาจจะมีเป็นบางตัวเนาะที่ต้องเอาไปซักเอาไปทำความสะอาดนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆอ่ะบางตัวมีเป็นกระดุมสองสามเมตรบางตัวมีเป็นเชือกให้ให้ให้ผูกให้ดึงนะลูกค้าจ๋าบางตัวแต่ว่าเท่าที่เราลื้อนะของเขาจะเป็นกระดุมนะลูกค้าจ๋าจะเป็นแฟชั่นอาจจะเป็นกระดุมสี่สี่เมตรเนาะส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นของสี่เมตรโอ้ยพูดถึงสี่เมตรปุ๊บอันนี้กระดุมเม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ แต่สวย จ้ะ อ่ะ
สลับกันเม็ดเดียว
จ้ะ
เอาง่ายๆแล้วแต่ตัวแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อว่าจะกระดุมอ่ากี่เม็ดนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ มีคละเคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าหลักๆก็อาจจะเป็นแบบว่าแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขาหรือแบรนด์โดยเฉพาะเจาะจงของตัวเสื้อโค้ทเลยก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดตัวนี้ค่ะ
คุ้มไหมคะ
ตัวนี้สวยอ่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้เลย
ลดไหมคะ
เลิศเลย
บอกได้คำเดียวลดมาก
แล้วซาร่าด้วย
อุ้ยสาระด้วย
ป๊า
ไซส์คนไทย
ด ค่ะ
S M
สวย
L นะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค่ะค่ะไซส์หมักนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า F ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้สวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อน มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น ลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลย ช่วงนี้เหมาะมากลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือขึ้นดอยขึ้นภูต่างๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ลูกค้าจ๋า
คือต้องมีอ่ะ
ต้องมีติดค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าจ๋าใส่ในครอบครัวก็ได้นะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่าตอนนี้ใครกำลังแบบวางวางวางแผนท่องเที่ยวนะคะลูกค้าจ๋าใส่ภายในครอบครัวได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าพี่ว่าแหล่งท่องเที่ยวต้องมีอ่ะ
ต้องมีค่ะ
เพราะว่าส่วนมากคนไปเที่ยวนะคะลูกค้าจ๋าต้องมีติดร้านนะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปคือต้องเอาไปซักรีดรอแล้วช่วงนี้นะคะยิ่งเป็นราคานี้ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทแปดสิบกิโลเลยนะ
ค่ะ
แปดสิบกิโลเลยนะลูกค้าจ๋าคือคุ้มนะแปดสิบกิโลเลยแล้วก็เกรด A ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะ
ใช่แล้วค่ะป้าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าตัวสั้นมีมาตัวยาวมีมาไซส์ค่ะไซส์ค่ะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะคุ้มคุ้มยั่วยั่วนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วยั่วกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะป้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คือเราหยิบมานี่ได้เลยนะ
อะไรคะ ได้เลยค่ะ
คือคุ้มเลยนะมีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นฟชั่นงานเกาหลีของเรานะลูกค้าจากเทรนด์เขาคือไม่ตกเทรนแน่นอนนะลูกค้าจากแฟชั่นเราก็จะได้ทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดนี้คือได้หมดทุกตัวเลยอะ
ค่ะ ใช่
ซักรีดดีๆนะขายสามเก้าเก้า
ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าขายสองเก้าเก้ายังได้นะคะอ่ะอันนี้ประมาณการนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนที่เหลือยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อโค้ทผ้าบางนะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกาหลีล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น หกสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ